กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมู boxskin อีกแล้ว วันนี้นะครับผมก็ไป stream มาเหมือนเดิมนะ stream เหมือนทุกๆวันนี้แหละแต่ว่ามีคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาหูและช่วงหลังๆเนี่ยเกี่ยวกับการที่แบบเอ้ยพี่หมูตกลงเนี่ยพี่มีของ rare ครบทุกชุดหรือเปล่าครับอ่ะประเด็นนี้เลยพอมีคำนี้ปุ๊บเอาละช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปจะทำเหมือนกันนะมันจะลงคลิปอะไรดีเปิดคลังแล้วกันง่ายๆเลยวันนี้เปิดคลัง boxskin ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูชุดทั้งหมดของพี่หมูในเกม Free Fire ดีกว่าเนี่ยครับผมรวมถึงผมบอกได้เลยนะครับว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าปักธงเป็นสิบอันแน่นอนครับผม พูดแล้วจะหาว่าคุยเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ แอะแฮะแอะแฮะแอะแฮะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่าทุกคนสำหรับชุดนะครับผมเมนหลักเลยดีกว่าที่ทุกคนเนี่ยชอบอยู่แล้วก็คือหมวก F เสื้อสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหนึ่งนะครับกระเป๋ากงกระเป๋าไก่อะไรเนี่ยวันนี้วันนี้เราจะเปิดให้ดูเลยว่าพี่เนี่ยมีครบทุกซีซั่นหรือเปล่าแล้วก็ของ rare เนี่ยเท่าที่ผมรู้สึกด้วยตัวเองนะผมจะไม่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สองสาม ชิ้นหนึ่งในนั้นก็คือปักธงเสื้ออ่า Predator ที่ผมเนี่ยสุ่มไม่เสร็จนะครับคือผมเคยสุ่ม Predator มานะครับเป็นเสื้อระดับอ่าตัวดีเดนอ่า Legendary นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสุ่มไม่เสร็จนะฮะนี่ทรงผมนะครับบอกได้เลยว่าเก็บหมดนะครับเก็บหมดทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีหมดนะครับหัวแมงสาบนะครับอันนี้อันนี้ผมเรียกหัวแมงสาบนะอ่าหัวแมงสาบหมวก F นะครับผม พวกอ่าแฟตโฟนะครับเก็บหมดแลกนาล็อกนะครับนี่ไททงไททันมีนะฮะนี่บอกได้เลยว่าเก็บครบนี่คือหมวกที่ผมชอบใส่ที่สุดในตอนนี้แล้วนะเป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบเป็นไนกี้อะไรอย่างงี้นะครับผมคล้ายๆคล้ายๆอ่านี่ถือว่าเก็บหมดนะสำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยไอดีพี่หมูนี่มันห้าแสนจริงหรือเปล่าวะนี่หมวก F นะครับผมบอกเลยว่าถ้าจะซื้อไอดีผมเนี่ยต้องมีปักธงสักสิบอันน่ะเดี๋ยวทุกคนรอดูไปเรื่อยครับว่าจะขี้โม้หรือเปล่าอ่าหมวก F นะหน้ากากครับผมนี่หน้ากากมีหมดนะครับนี่หน้ากากไฟที่ทุกคนชอบใส่มีเหมือนกันนะครับนี่ไหลมาเรื่อยๆเห็นไหม ต้องบอกว่าเต็มเต็มครับไอดีผมนี่มีหมดนี่ผ้าปิดผ้าผ้าปิดทองก็มีนะครับคนชอบใส่เหมือนกันสำหรับตัวนี้แล้วก็หัวคาบุกินี่ตามมาหน้ากากยักษ์ครับซีซั่นหนึ่งไหมล่ะ ยาวๆยาวๆจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะคลิปนี้ผมมาเปิดครั้งให้ทุกคนแบบดูแบบละเอียดเลยนะว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหม เก็บหมดหน้ากากแดงครับช่วงหนึ่งมีคนชอบใส่เหมือนกันนะครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยน่าจะไม่ค่อยชอบแหละส่วนมากจะมีแต่ผู้ใหญ่ที่เขาชอบใส่กันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แรงก็คือเป็นผ้าปิดปากลายไทยนั่นเองนะครับนี่ถือว่าแรงเหมือนกันนี่แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของหน้านะครับ เป็นตัว ลายพรางมาเสื้อเหมือนเดิม เสื้อเนี่ยเก็บหมดเหมือนกันนะครับผมในส่วนของสีทองทั้งหมดนะครับต้องบอกเลยว่าผมมาซื้อ ผมมาซื้อในช่วงหลังด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนึงเนี่ยผมไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยได้เติมนะครับแต่ว่าก็เอากลับมาขายผมก็เก็บเก็บซื้อหมดนะครับ สำหรับพวก อาร์ อี โว นะครับดูตอนแรกผมไม่มีชุดนี้นะผมก็มีแค่เสื้อแดงนะครับพอกลับมาขายผมก็แลกตัวนี้มานะครับอีกสีหนึ่งก็มีครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่เสื้อมันยังไม่ครบนี่เดี๋ยวมีให้ดูเดี๋ยวมีให้ดูใจเย็นๆอ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกสีขั้นสูงนะครับผมกล้ามทองอ่า พวกเสื้อแรงเนี่ยผมขาดอยู่ประมาณสองตัวครับที่ไม่มีแรงแดงนะเท่าที่ผมหาดูแล้วนะครับ อืม นี่หลักๆมีครบนะครับเสื้อแบบว่าชั้นนงชั้นนำต่างๆที่ทุกคนชอบใส่กันมีหมดนะครับบอกได้เลยว่าใครซื้อไอดีผมไปเนี่ยคุ้มอ่ะคือไม่ต้องเติมอ่ะ ยาวๆครับยาวๆครับเอซุสไปล่ะ แรงแดงซีซั่นสี่ครับตัวนี้ ไหลครับไหลไปเรื่อยๆเป็นไงยังยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหกางเกงคาบุกิเมื่อกี้นี่ไงเสื้อ เลดไลท์ป่ะล่ะเลดไลท์ก็มีโอ้โห ไม่มีได้ไงใช่ไหมเลดไลท์เนี่ยผมซื้อในราคานี่ด้วยนะในราคาห้าร้อยบาทนะครับในงานนี่เสื้อ Shopee ทุกคน rare สุดๆถามจริงถ้าสมมติว่ามีร้อยคนในเกม Free Fire นะก็จะมีประมาณสี่สิบคนที่มีชุดนี้นะครับจะเป็นคนที่เขาเนี่ยเคยซื้อโค้ดเกม Free Fire ใน Shopee นะครับแล้ว Shopee เนี่ยเขาแจกเป็นเสื้อตัวนี้มาให้นะครับนี่สวยเลย สวยแบบคือสวยอะเอาง่ายๆนะครับบางคนก็ชอบสำหรับใครที่นิยมเก็บของ rare เนี่ยยังไงก็มองว่าสวยนะครับเช่นผมเนี่ยผมเก็บของ rare อยู่แล้วผมมองว่ามันสวยมากแต่ว่ามันไม่ซ่อนเกราะครับทุกคนมันเสียอย่างเดียวคือมันไม่ซ่อนเกราะนะครับเวลาซื้อเกราะมามันก็ทับนะฮะอ่ะ กางเกงนะครับกางเกงเหมือนกันอันนี้เป็น อี โว นะครับเก็บทุกสีเหมือนกันนะครับสำหรับชุดกล่องนะ นี่ ไหลยาวไหลยาวมีหมดครับผม เสื้อเซ็ตพี่ตูเนี่ยมีทุกตัวครับนี่สีทองมีกล้ามทอง กางเกงที่ใครคิดว่าแบบเฮ้ยกางเกงตัวนี้เท่ไม่เห็นมีขายเลยไอดีนี้ลองมาดูไอดีผมอาจจะมีก็ได้นะครับ เป็นไง โคตรขิงเก็บทุกอย่างครับเก็บทุกอย่างที่ทุกคนคิดว่ามันเท่อะอุ้ยเร็วไปปะ โอเคเดี๋ยวผมสไลด์ให้ช้าๆแล้วกันครับนี่ ว่าจริงๆแล้วคลิปนี้ก็เหมือนผมบอกแหละมันไม่มีอะไรนะครับนี่ เป็นไงคาบุกิ หล่อๆไปดิคาบุกิหล่อๆไปช่วงนี้คนก็ยังฮิตใส่เหมือนเดิมครับเลดไลท์ครับกางเกงเลดไลท์ก็ฮิตเหมือนกันปีกนกนะฮะ อืมพลาดได้ที่ไหนกางเกงปีกนกก็มาโอเคหมดละรองเท้าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบมากรองเท้าแตะเนี่ยผมแทบไม่ใส่ในในการแต่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับน้อยมากที่ผมจะใส่รองเท้าแตะนะครับ ผมก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บสะสมพวกเซ็ตที่มันมีรองเท้าเท่ๆเหมือนกันนะครับนี่เกียร์ อันนี้เป็นรองเท้าเกียร์นะครับผมชอบใส่มาก แล้วแต่คนชอบบางคนก็จะชอบเป็นรองเท้าแตะแบบสไตล์ไทยไงผมจะเป็นแนวแบบญี่ปุ่นใส่กุงใส่เกียร์อะไรงี้นะฮะนี่บาลอนเวล่ะบาลองเซก้าอะไรงี้อ่าในกงไนกี้นี่ไง สวยๆรองเท้าแตะครับมีทุกสี แล้วแต่ทุกคนจะปรารถนาฮะ นี่มีหมดกันรองเท้าแตะเวียดนามแต่คนไม่ค่อยใส่กันแล้วก็นี่เลยฮิตเหลือเกินกันเป็นแบบว่าเทควันโดอ่า แล้วก็นี่เลยรองเท้าไฮไลท์เป็นไง เป็นรองเท้าไฮไลท์อืมคนชอบใส่กัน มาครับสำหรับเป็นเซตรอบนี้เป็นเซตก็จิเก็บเกือบหมดครับขาดก็จิอ่าเป็นก็จิเสือขาดก็จิเสือไปนะครับขาดก็จิเสือกับก็จิ อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนแต่ว่ามีก็จิไก่อ่ามีก็จิไก่นะครับผมสำหรับบางคนที่อาจจะหาหาไม่ได้แต่ว่าผมมีนะก็จิไก่ก็จิยูนิคอร์นหายากเหมือนกันสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้จะหายากแล้วก็ก็จิตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ rare มากๆก็คือชุดจรชนเขียวอันนี้หายากมากๆนะครับเพราะว่าไม่เคยเอากลับมาขายแต่ว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมานะครับเร็วๆนี้เพราะว่าผมเห็นในเซิร์ฟต่างประเทศเริ่มเอากลับมาขายแล้วนะครับสำหรับจรชนเขียว แล้วก็มีสีแดงนะครับส่วนสีอื่นเนี่ยยังไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อไว้มันจะมีสีเหลืองกับสีน้ำเงินถูกไหมเฮ้ยสีม่วงสีม่วงกับสีเหลืองนะครับสองสีที่ผมไม่ได้ซื้อเอาไว้อ่าสีแดงเนี่ยเป็นสีขั้นสุดท้ายนะครับก็จะมีสีเขียวกับสีแดงสีเขียวเนี่ยมาจากกิจกรรมพิเศษนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ประมาณนี้อ่าทุกคนอาจจะมองว่ามันหมดแล้วหรือเปล่าจริงๆยังนะครับชุดผู้หญิงก่อนอ่ะ มาดูฝั่งของผู้หญิงบ้างครับผู้หญิงเนี่ยเหมือนเดิมครับเราเป็นผู้ชายถูกไหมแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้เล่นชุดผู้หญิงแต่ว่าผมก็พอเติมไปเยอะเหมือนกันนะครับนี่ชุดผู้หญิงก็จะประมาณนี้หัวนิยมก็ค่อนข้างที่จะเก็บไว้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผมไฟผมแดง อ่าตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เขานิยมใส่กันตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวไหนอีกนะตัวนี้อ่าตัวนี้ก็ใส่เยอะเหมือนกันแล็กนาล็อกก็มีครับของผู้หญิง หัวน้ำเงินอันนี้เป็นเซตกระต่ายครับกระต่ายก็มีเหมือนกันเป็นหัวสุดท้ายหัวแดง นี่เขาว่าล่ะเขาก็มีนะครับเขาก็มีเซตที่ผู้หญิงชอบใส่กันเท่ๆมีหมดนะครับอืม ก็จะประมาณนี้นี่มีหัวขาวด้วยนะครับ แล้วก็ทักเปียมีหัวแดงเติมหูกระต่ายเอ้ยไม่ใช่หูกระต่ายหูแมวมีหูแมวด้วยอ่ะเป็นไงครบไหมครบอยู่แล้วอืม ในส่วนของหน้าครับเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันตาฟงตาไฟมีเหมือนกัน หลักๆครบนะครับ ต้องบอกเลยว่าเข้มๆไอดีผมเนี่ยถ้าผมขายไปก็คือไม่ต้องไปเติมอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องไปเติมอะไรเยอะเลยคือมีให้ใส่จนเบื่อ เนี่ย ผ้าปิดปากจะเอากี่สีครับผ้าปิดปากจะเอากี่สีลายไทยมีครับหน้ากากแมสในส่วนของเสื้อเหมือนเดิมเสื้อเสื้อที่ผู้หญิงชอบใส่อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่มีก็คือกล้ามทองผู้หญิงนะครับอันนี้ผมไม่มีเพราะว่าผมมองว่ามันไม่สวยผมก็เลยไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับสีแดงนี่ครับนอกนั้นน่าจะมีเกือบครบนะครับนี่สีทองเสื้อตาข่าย แล็กนาล็อกผู้หญิงอย่างเงี้ยอืมเห็นไหม ชุดธงชุดไทยอ่าชุดไทยเห็นไหมมี ก็ถือว่าเก็บเก็บค่อนข้างหมดครับเก็บค่อนข้างหมดสำหรับผู้หญิงกับผู้ชายคือเก็บหมดจริงๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เล่น ไอ ดี ผู้หญิงค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันในช่วงหลังๆนะ ธรรมดานะผู้หญิงชอบเล่นตัวชายผู้ชายชอบเล่นตัวผู้หญิงเท่าที่ผมแบบสังเกตตัวเองนะ อ่ะประมาณนี้กางเกงนะครับมีเหมือนกันหมดได้แหละถ้าทุกคนเห็นเสื้อละ กางเกงก็ถือว่ามีหมดนะครับผม ปึ๊บมา ในส่วนของเซตผู้หญิงนะครับเซตผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็จะเป็นของหายากๆหน่อยก็จะเป็นเซตหมาป่านะครับตัวนี้เอากลับมาขายแล้วแล้วก็มีเพนกวินสองตัวนะครับเป็นอุ๋งกับเพนกวินนั่นเองแต่เราชนเขียวใส่กับผู้หญิงได้ครับรวมถึงแดงด้วยแล้วก็มีเซตตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ ไอ ดี ผมเนี่ย ค่อนข้างขายแพงเนี่ยจะเป็นพวกบัตร diamond แต่ว่าผมเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนจะถึงตรงนั้นน่ะทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยชุดมันก็ไม่ได้เยอะนี่มันไปอยู่ไหนหมดอ่ะบางชุดไม่มีมันมาอยู่ตรงนี้ครับนี่คือชุดอ่ะมันมาอยู่ตรงนี้นะครับชุดมันมาอยู่ตรงนี้ทุกคนสำหรับเซต bundle เนี่ยพวกชุดใหม่ๆที่ผมคิดว่าผมอ่ะจะไม่ใส่เว้ยผมจะไม่เปิดมาใช้นะครับมันก็จะมาลงมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เซตหมาป่าล่าสุดตัวเต่านะครับเต่าล่าสุดเนี่ยที่ทุกคนบอกว่าทรงผมมันเท่เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบไงส่วนส่วนตัวมันไม่ชอบผมก็เลยไม่ได้เปิดมาใช้เว้ย นี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดนะครับนี่เซตตัวฟีนิกซ์นะครับตัวนี้ล่าสุดเลยก็ไม่ได้ใส่ นะฮะเป็นไง เนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับผมดูดูเห็นไหมสิทธิ์ขั้นสูงบางขั้นนะครับนี่เสื้อปีกนกนะครับมีกางเกงอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ชอบเสื้อกับหมวกผมก็ไม่เปิดมาใช้ผมก็จะเก็บให้มันเท่ๆแบบนี้นะครับตัวไททันครับผมไม่ได้เปิดถ้าผมรู้เลยว่าผมไม่ใส่มันเล่นแน่ๆผมก็จะเก็บเอาไว้แบบนี้ให้มันเท่ๆครับนี่เป็นไง นี่คือชุดที่ยังไม่ได้เปิดมาใช้นะครับดูซะก่อนดูซะก่อน ไม่น้อยนะจ๊ะไม่น้อยนะสิทธิ์ขั้นสูงก็มีชุดธรรมดาก็มาฮะ เห็นไหมเนี่ยไอ้พวกชุด diamond บางชุดก็มีนะเนี่ยจารชนอย่างเงี้ยอืมปล้นโลกไม่ใส่ครับนี่ไม่ใส่ เป็นไง คือบางชุดก็มีอยู่แล้วด้วยนะ อ่าเห็นไหมนักสะสมของจริงครับผมอ่ะผมบอกเลย เนี่ยไงสีม่วงสีเหลืองครบนะ ไงถ้ารู้สึกถ้ารู้สึกว่าแบบอยากจะเล่นก็แบบนี่สามารถนี้ได้เลยครับแน่มีมีมี เมื่อกี้เมื่อกี้ เอ็ม เอ็น เจ คุณเนมหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะว่าพี่เนมตัวจริงชวนกูมาน่ะเป็นไง เป็นไงนักสะสมของจริงทุกคนนักสะสมของจริงครับ นักสะสมของจริงครับเป็นไง เป็นไงชุดฉลามไม่ใส่อยู่แล้วก็ไม่เปิดครับนี่ชุดกล่อง เป็นไงแฟนทอมครับชุดแฟนทอมชายหญิงอะชุดเขียวชายหญิง เฮ้ยตัวนี้เปิดเอาเพราะว่าเพราะว่ามีมีสะสมอยู่ตัวหนึ่งนี่เห็นไหมเปิดแล้วก็ยังมีให้เก็บสะสมอยู่อ่า ชุดนี้ชุดนี้ไม่ใส่อยู่แล้วนะครับชุดนี้ผมไม่ค่อยใส่ ครับแหมมีเห็นไหมโอ้โห คุณจะเอาอะไรกับไอดีผมผมบอกก่อน เป็นไงน่ารัก ถ้าอยากเอาไปใส่ก็แค่เปิดไปใส่ครับวันดีคืนดีอยากใส่ชุดนี้ขึ้นมาก็เปิดเอาไปใส่แล็กนาล็อกมีอีกสองชุดเลย ชุดนี้จริงๆผมผมชอบหัวเขานะผู้หญิงตัวเนี้ยแต่ว่าไม่ดีกว่าผมก็เลยเก็บเอาไว้ <laughs> โคตรนักสะสมเลยทุกคนดูดิเป็นไงเป็นไง ไหลครับไหลยาวๆครับนี่ไม่เปิดนี่ก็ไม่เปิดลาเฟล โอ้ชุดนี้มี สองพัน กว่าชุดอะ เนี่ย มีหลายชุดมากๆครับที่ผมไม่ได้เปิดเอาไปใช้อะเพราะว่าผมรู้ตัวเองว่าผมไม่ใส่เว้ย เนี่ย แล้วก็หมดละน่าจะหมดแล้วมั้งอ่ะชุดเกมเมอร์คีย์บอร์ดครับหลายๆคนก็เปิดมาล่าสุดเนาะเพราะว่ากิจกรรมผ่านไปไม่นานก็เปิดมาใช้แต่ว่าผมก็ ไม่เล่นนะครับ ดูดูโอ้โห เป็นไง อ่ะหมดนะครับสำหรับในส่วนของชุดนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่มันก็ยังไม่ได้เวอร์อะไรนี่ยังไม่เวอร์อีกเหรอได้เดี๋ยวจัดให้นี่เลื่อนลงมาทุกคนของจริงมันอยู่ตรงนี้ของจริงมันอยู่ตรงนี้ครับบัตร อี โว สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง ฮะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมคำนวณก่อนแป๊บนึงปกติแล้วเนี่ยบัตร อี โว เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณใบละหกสิบเพชรนะครับใบละหกสิบเพชรนะถ้าใครไม่เชื่อก็ออกไปดูในตู้สุ่ม อี โว ได้นะครับ อี โว ครั้งหนึ่งเนี่ยหกสิบเพชรผมจะคิดเป็นใบละหกสิบนะครับตามขั้นต่ำสุ่มครั้งหนึ่งหกสิบเพชรนั่นเองนะครับหกสิบนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเอ้ยเราเอาจำนวนใบก่อนสอง สาม หก หนึ่ง สองคูณนะครับใบละหกสิบเพชร ปึ๊บจะได้ทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เพชร แค่บัตร อี โว เนี่ยหนึ่งล้านเพชรแล้วนะ อ่าแค่บัตร อี โว หนึ่งล้านเพชรนะครับตอนนี้นะแค่บัตร อี โว หนึ่งล้านเพชรนะครับบัตรต่อไปทุกคนบัตรสุ่มปืนอ่าสี่เก้าศูนย์สองคูณหกสิบปึ๊บ สองแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบฮะอ่าไปบัตรต่อไปครับผมสำหรับตัว Diamond Royal สี่แปดห้าศูนย์ คูณหกสิบ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ แล้วก็เอาทุกอย่างมารวมกันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาสามใบเนี่ยมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับทั้งหมดสองล้านหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเพชรครับ สองล้านเพชรครับทุกคนแค่บัตรนี้นะแค่ไอ้สามบัตรนี้เท่านั้นนะรวมเป็นมูลค่าเพชรในเกมอ่ะสองล้านเพชรครับทุกคนอ่าแล้วทีนี้ทุกคนจะบอกว่ามันกี่บาทล่ะอ่า มันเป็นกี่บาทถูกไหมเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ครับก็คือปกติแล้วเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าสมมุติว่าเราถ้าสมมุติว่าเราเติมเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับจะได้ทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอ่าอันอันนี้อันนี้คือยอดปกติที่เราเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเลยนะเราจะได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับผมจะเอาสองล้านเพชรเนี่ยไปหารนะครับกับจำนวน หนึ่งพัน บาทนั่นเองเอาไปหารปุ๊บหาร สามหกเก้าเจ็ด นะครับจะได้ทั้งหมด ห้ ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมก็จะเอาไปคูณกับ หนึ่งพัน บาทนั่นเองอ่าผมก็จะเอาจำนวน ห้าร้อยเนี่ยไปคูณกับ หนึ่งพัน บาทนะครับคูณหน่วยสิบร้อยพัน จะเท่ากับจำนวนเงินจริงๆนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับทุกคน ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ ผมบอกเลยผมบอกเลยปักธงก็ปักธงดิก็มาดิครับอืมใครคิดว่าไอดีปักธงตึงอ่ะก็มาดิครับทั้งหมดนะครับแค่แค่ใบแค่บัตรสุ่มสามอันเนี้ย รวมเป็นมูลค่าทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่น บาทครับทุกคนปักธงเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับถ้าปักธงหนึ่งกิจกรรมล่าสุดเนี่ยในการประมูลนะครับประมูลต่ำสุดคือ หนึ่งแสน เพชรถูกไหม ผมจะเอาผมจะเอายอดนะเดี๋ยวผมจะเอายอดสอง สองล้านเพชรถูกไหม สองล้านเพชรหาร หนึ่งแสน ถูกไหมผมจะได้ท่าปักธงทั้งหมดยี่สิบท่าครับ ไอ ดี ผม ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าเอาไปเฉลี่ยกับท่าปักธงนะครับมีมูลค่าเท่ากับท่าปักธงทั้งหมดยี่สิบท่าครับทุกคนนี่ยังไม่รวมของอย่างอื่นเลยนะครับนี่ยังไม่รวมของอย่างอื่นเลยนะนี่แบบบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆแล้วใครซื้อ ไอ ดี ผมอ่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะรู้มานานแล้วนะครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นของแรมีของแบบความลับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเออก่อนก่อนจะไปนะครับ ก่อนจะจบคลิปแล้วกันไอ้บัตร อี โว เมื่อกี้กับไอ้ตัว Diamond Royal ต่างๆเนี่ยที่ทุกคนเห็นมีว่าเป็นพันๆเป็นเป็นหมื่นเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับทางเกมเขาไม่ได้สนับสนุนอะไรผมนะผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าผมได้มาจากกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับเป็นกิจกรรมแบบนี้ครับนี่มันคือกิจกรรมแบบนี้ครับทุกคนนะครับมันคือกิจกรรมตัวนี้เลยคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นชุดกะเรียนนะครับมันเป็นกิจกรรมชุดกะเรียนก่อนหน้านี้ที่มันจะได้เพชรทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เห็นไหมมันจะมีบัตร diamond อยู่ครับนี่ของรางวัลจะมีบัตร diamond อ่าบัตร weapon นะครับแล้วมันจะมีบัตร อี โว ด้วยสำหรับกิจกรรมตัวนั้นนะครับผมสุ่มจากตัวนี้ แล้วก็ได้มาเป็นพันใบนะครับถามว่าเฮ้ยพี่มึงเวอร์ไปเปล่าสุ่มได้เป็นพันใบก็ก็เนี่ยผมนั่งสุ่มอย่างเงี้ยทั้งวันเนี่ย เนี่ยผมนั่งสุ่มเงี้ยทั้งวันเนี่ยเนี่ยกดอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะเนี่ยเออผมนั่งสุ่มอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะทุกคนดูดิเนี่ยได้บัตรเนี่ยทุกคนเห็นปะ ผมจะได้บัตร Diamond Royal เรื่อยๆเห็นไหมได้ได้บัตรเรื่อยๆเห็นไหมบัตร weapon บัตร diamond ผมจะสุ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับทุกคนคือสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะ จนบัตร อี โว บัตร diamond อะไรผมแม่งเต็มไปหมดเลยเว้ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าใครจำกิจกรรมนี้ได้เนี่ยทุกคนจะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย rate การ drop เพชรเนี่ยมัน มันสูงมากแล้วก็ไอไอหมุน spin อะตอนนั้นอะหมุนทั้งหมดห้าสิบเพชรจำได้ปะ เราจะหมุนทีละห้าสิบเพชรห้าครั้งห้าสิบเพชรแล้วมันดันออกเก้าสิบเก้าเพชรอ่ะบ่อยมากเท่ากับว่าเราสุ่มฟรีตอนนั้นอ่ะเออเท่ากับเราสุ่มฟรีนะครับตอนนั้นอ่ะผมลงทุนเติมไปเนี่ยประมาณประมาณหมื่นสองหมื่นกว่าบาทครับหมื่นสองหมื่นกว่าบาทเพื่อผมเนี่ยจะสุ่มตรงหน้าหน้าต่างกิจกรรมนั้นอ่ะเพื่อให้ได้บัตร อี โว ครับอันนี้อันนี้คือผมอธิบายให้ฟังสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยพี่บัตร อี โว มันเยอะไปเปล่าแล้วมันบั๊กหรือเปล่าจริงๆแล้วผมไม่ได้บั๊กนะครับผมได้จากกิจกรรมในเกมแบบใสซื่อบริสุทธิ์นะครับไม่มีการโกงอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้สำหรับใครที่สงสัยก็บอกให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ตอนนั้นอ่ะไอตัวสปีดอ่ะมันทีละห้าสิบเพชรเองครับคือมันถูกมากกิจกรรมรอบนี้เขาก็เลยปรับเป็นเก้าสิบมั้งแต่ก็นั่นแหละครับ เป็นไงก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับทุกอย่างในไอดีของพี่หมูนะครับผมในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่รีวิวอะไรอีกหรือว่าทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เยอะๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู